มันไปลงสุนดักพ่อบ่กำมันบ่กินแต่ว่างแก้วเลยเครียดมันเศร้าเลย ตั้งสิเท่เลยแก้ว อยากได้คนคนมันหลายเนาะ
นี่แม่ต้นนี่แม่
ตัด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 แหนมมันออก
นี่แม่
นี่บักเงินบักต้องแค่เพียงเท่าไหร่ถ้ามาชน อยากได้
เดี๋ยวไปตัดแต่ต้นมันก็พอตัดต้นมันเดี๋ยวเจ้าของเขาสิ ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ตัดงาไว้เป็นหยังดอก
ตัดต้นเขาติดแกงเขา
ว้ายงานเขาแล้วก็ตัดต้น
เขาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดงามันตัดไปไว้เป็นหยัง
กูแล้วอยู่น่ะเนาะ
เดี๋ยวคุณจะเป็นมาเลยคุณ เอาบอกคุณ
ดินมันถมเพื่อนมันไหลเลย สวนนี่มีสองหลังตัวนี้แดงตัวนี้ของผม ตัวนี้ของผม ตัวนี้ของผม ตัวนี้ของผม
อะไรก็ได้ กองร้อย
อ่า
หารพัน สองแปด ไอ้กองร้อยเอาติดไปซอยอิสราเอล อาวุธไม่แค่นี้เลย ดีอยู่ทำไม
ให้สะอาด
ดีอยู่กันคน ไปใส่ โครงการตัวนี้บักหลายหมื่นปีเอาเงิน
แม่ยูทูบเบอร์
นี่จะดอก พักเหี่ยววัด เออ เอาใจจังแน่หมอหวงหมอลง นี่สู้ต้นข่อย มันมีสู้ต้นข่อย
เออนั่นละนั่นละแก้วแก้ว
ดึงไปข้างหน้า
เออ เอาละ บ่ขาดดอกเอ้ย ใส่ได้ใส่ได้โอ้สุดยอดสุดยอด
ลงก่อนนั่น
ลงไปกองนั่นเลยลูก นั่นเอาลงไปกองสายเขียวนั่นตัดลงไป
ตัวนี้ก็ออกนี่ต้นที่เบ็ดอย่างนี้ต้น
ฟันออกเลยมันจะใหญ่หา ใหญ่หาสายไฟ จะเดือดร้อนบ้าน
เอาลงกองนั่นล่ะลูก
เอาละ
มันหนัก ขามือกอง หน้าบักกอกก้านมือนั่นเอาออก เอามีดขึ้นได้มันดีกู
นั่นละ
แล้วเลย มันบ่ทันขาด
ต้นพระบาทเป็ด
หัวดึงเลย
แน่นอนเลย
อย่าตาทำเด้อ
แน่นอนแน่ๆมันเอาลง